สวัสดีค่ะ ยามเย็นกับการเดินทางไป วัดนะคะจีนนะคะ เพื่อที่จะไปสวดมนต์นะคะ เข้ากิจกรรมทานเจเนาะ วันนี้อาจารย์ตั้งใจนะคะที่จะไป หลังจากที่ ทำอะไรเสร็จนะคะ ทุกวันนี้นะคะอา อาจารย์เนี่ยจะมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า แต่ละวันเนี่ยเราจะต้องมีมุมหนึ่งที่เรียกว่ามุมสงบหรือเรียกว่ามุม ในการสรรสร้างความดีให้กับตัวเราเอง โดยปราศจากข้อบ่ายเบี่ยง นะคะ พูดง่ายๆก็เหมือนเหมือนมุสลิมเนาะถ้าถึงเวลาไหว้เนี่ยถึงเวลาให้ความเคารพต่อพระผู้เป็นเจ้าหรือถึงเวลาละหมาดเนี่ยต้องละหมาด มนุษย์ทุกคนต้องละหมาดถ้าอย่างนั้นมนุษย์จะจะหาข้อบ่ายเบี่ยงให้กับตัวเองเสมอ นะคะแต่ถ้าผู้ที่มีความมั่นคงต่อพระผู้เป็นเจ้า หรือคุณงามความดีนะเมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาต้องเขาต้องสละทุกอย่างก่อนเพื่อที่จะทำความดีก่อน แต่ว่าการที่จะทำความดีได้เนี่ยอาจารย์มีความเชื่อว่า คนที่โชคดีเนี่ยนะคะเขาจะทำความดีได้สะดวก เวลาเขาตั้งใจจะทำอะไรไม่ว่าแต่เขาจะไปสวดมนต์เขาจะไปทำทานเขาจะไปบริจาคเขาจะไปทำบุญเขาจะไปทำความดีทุกรูปแบบอะไรก็แล้วแต่โดยส่วนมากแล้วเขามักจะได้ทำและมีโอกาสได้ทำเสมอ อาจารย์มองว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นความอาจารย์คิดว่ามันเป็นความโชคดีของของเขานะคะเป็นบุญบารมีของเขาที่ส่งเสริมแต่มันจะมีวิบากกรรมบางอย่างนะคะที่ที่ติดตัวของเราอยู่ที่เราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้มันเป็นเส้นใยบางๆ อ่าที่เราสามารถรับรู้ได้ด้วยภาษากายและก็โอกาสได้ว่าเวลาเราตั้งใจที่จะไปกินเจเราตั้งใจที่จะไปทำความดีหรือเราตั้งใจที่จะไปสวดมนต์หรือเราตั้งใจที่จะไปทำความดีอะไรให้กับตัวเองเนี่ยนะคะมันจะมี เหตุการณ์มันจะมีปรากฏการณ์มันจะมีบางสิ่งนะคะที่มาขัดขวาง ขัดขวางไม่ให้เราไปทำความดีให้เรารู้สึกว่ามันมีงานมันมีความจำเป็นอะไรบางอย่างที่จะไม่ให้เราไป หาสิ่งเหล่านี้มันเป็นวิบากอาจารย์มีความเชื่อว่ามันเป็นวิบากอะไรบางอย่างที่ไม่สนับสนุนส่งเสริมให้เราได้ทำบุญได้สั่งสมได้ได้สร้างคุณงามความดีดังนั้นเมื่อเรารู้ตัวอย่างนี้แล้วนะคะสิ่งที่ รู้และจำเป็นมากเลยที่เราจำเป็นจะต้องทำนั่นก็คือ เอ่อการศึกษาพระธรรมคัมภีร์แล้วก็การเรียนรู้ในเรื่องกรรมและก็การให้โอกาส นะคะเมื่อเราได้ศึกษาจนเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งอันดับแรกเลยที่เราจะต้องทำนี่ก็คือการให้โอกาสตัวเอง ถ้าเราตั้งใจที่จะไปทำบุญอะไรนะคะเราจะต้องแพลนไว้ก่อนเลยว่าวันนี้ถ้าจะมีงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องเคลียร์ให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จเราจะต้องหาทาง หาทางให้ได้ว่า ว่าเราจะกำหนดมันอย่างไร เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปสร้างความดี ได้ไปสร้างบุญบารมีเนี่ย เพื่อที่จะไม่ให้เราได้ปราศจากโอกาสหรือพลาดโอกาสในการทำความดีให้กับตัวของเราเองนะคะ อันนี้ก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาบอกว่าเอออยากไปวัดแต่ไม่ได้ไปพอถึงเวลาก็ติดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนาะอันนี้ขอขออนุญาตในการที่จะให้คำตอบว่าเราจะต้องมีความมั่นคงและก็แข็งแกร่งกับสิ่งที่เราอยากทำก่อนด้วยพูดง่ายๆคือเราจะต้องมีความศรัทธา ศรัทธาที่จะ เติมเต็มพลังชีวิตศรัทธาที่จะรักตัวเองศรัทธาที่จะบูชาศรัทธาที่จะไป เนี่ยศรัทธาที่จะทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องศรัทธาเราจะปล่อยเป็นอิเละเขะขะเราจะทำตามใจตัวเองไม่ได้นะเพราะคนอื่นเขาไม่ได้มาทำตามใจเราพอถึงเวลามันต้องไปตามลูปเวลาของมันตามเกณฑ์เวลาของมันมันอยู่ที่เราจะช่วงชิงโอกาสนั้นได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับเราอีกนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมดังนั้นหาเวลาในการทำความดีให้กับตัวเองหาโอกาสในการทำความดีให้กับตนเองโดยปราศจากข้อแม้หรือเหตุผลที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ